เวลาคิดที่จะเริ่มทำอะไรใหม่ๆ เราใช้เวลาคิดซ้ำไปซ้ำมาจนสุดท้ายไม่ได้เริ่มสักที ผมจำได้เลยครับ ตอนแรกที่ผมคิดจะทำช่อง YouTube ครั้งแรก ผมเปิดคอมทุกวันไถฟีดตลอด พยายามที่จะอัดคลิปทุกอย่างก็ไม่มีคลิปไหนที่ประสบความสำเร็จและออกมาสู่สายตาคนดูเลยครับ
แต่ก็
ไม่ใช่เพราะผมขี้เกียจนะครับ แต่เป็นเพราะผมคิดมากเกินไป ว่ามันจะออกมาไม่ดีพอ คิดว่าคนจะพูดถึงผมยังไง คิดว่าผมคงยังไม่พร้อม คิดว่าเราต้องเรียนเพิ่มก่อน สุดท้ายเวลาผ่านไปเป็นปี โดยที่ผมไม่ได้เริ่มทำอะไรเลยจนวันหนึ่งผมรู้ว่า overthinking ไม่ได้ทำให้ผมเก่งขึ้น แต่มันทำให้ผมไม่ขยับถึงเป้าหมายที่ผมต้องการเลยต่างหาก ผมเป็นคนที่วางแผนทุกอย่างก่อนเริ่มทำคอนเทนต์เลยครับ ทั้งสคริปต์ แสง มุมกล้อง เสียง แต่การคิดเยอะมันก็ยิ่งทำให้ผมกลัวครับ ว่าสิ่งที่ผมจะทำเนี่ยมันยังไม่ดีพอหรือเปล่าครับ เราจะโดนวิพากษ์วิจารณ์ไหม หรือคนจะดูเราไหม สุดท้ายผมวางแผนเก่งมากครับ แต่ไม่มีคลิปไหนถูกอัพลง YouTube เลยจนวันหนึ่งผมเข้าใจว่าผมไม่ได้อยากได้แผนที่สมบูรณ์แบบ ผมแค่อยากแน่ใจว่ามันจะไม่ล้มเหลว และนั่นแหละครับ คือสิ่งที่ขังผมไว้ มีวันหนึ่งครับ ผมเลื่อนฟีดเจอคำคมอันหนึ่งเขาบอกว่า you don't learn by thinking you learn by doing หรือเขาพูดสั้นๆง่ายๆก็คือ คุณไม่ได้เรียนรู้จากการคิด แต่คุณเรียนรู้จากการลงมือทำพอผมไอ้อ่านประโยคนี้นะครับ ผมรู้สึกสตันไปเลยครับ ใช่ครับ เพราะผมคิดเยอะมากกว่าที่จะทำ เพราะมันเหมือนโดนพูดใส่หน้าแบบนั้นครับ ผมใช้เวลาหลายปีพยายามทำความเข้าใจการทำคอนเทนต์ โดยที่ยังไม่เคยเริ่มเลยครับ ผมอ่านบทความ ดูคลิปสอนตัดต่อ ดูคนอื่นพูดหน้ากล้อง แล้วคิดในใจว่าถ้าเราทำเราต้องทำให้ดีกว่านี้ หรือเราต้องทำให้ได้แบบนี้ แต่ความจริงก็คือผมไม่ได้ขาดความรู้ครับ ผมแค่กลัวว่าจะดูแย่ในสายตาของคนอื่น จนวันหนึ่งผมคิดได้ว่าถ้าเรารอให้พร้อม เราคงไม่ได้เริ่มสักที ผมก็เลยลองเริ่มต้นโดยที่ยังไม่สมบูรณ์แบบครับ คลิปแรกของผมถ่ายด้วยโทรศัพท์เครื่องเก่าครับ เสียงเบาแสงไม่ดี ผมพูดตะกุกตะกักแต่ผมก็อัพครับ ยอดวิวครั้งนั้นไม่ถึง ห้าสิบ วิวด้วยซ้ำครับ แต่ตอนนั้นผมยังรู้สึกดีใจนะครับ ที่ผมว่ามันเป็นเหมือนก้าวแรกในชีวิตที่ผมรู้สึกว่าผมได้ก้าวไปข้างหน้าในเส้นทางที่ผมเลือกเดิน หลังจากนั้นครับผมเริ่มเรียนรู้ว่าการลงมือทำไม่ได้แปลว่าเราจะต้องพร้อมเสมอไปครับ มันคือการยอมรับว่าเรายังไม่พร้อม แต่เราจะเริ่มอยู่ดี ตอนแรกผมก็ยังกลัวเหมือนเดิมนะครับ กลัวพูดผิด กลัวที่จะไม่มีคนดู แต่พอเริ่มทำบ่อยๆ ผมสังเกตว่าความกลัวมันไม่ได้หายไปครับ มันแค่เงียบลง เพราะเรากำลังยุ่งอยู่กับการลงมือทำ ทุกครั้งที่ผมลงมือทำ ผมได้เรียนรู้จริงๆครับ ว่าอะไรที่มัน work และอะไรที่มันไม่ work ตอนแรกผมคิดว่าคอนเทนต์น่ะจะต้องมีสคริปต์ที่แน่น ต้องพูดให้ดูฉลาด ต้องมีเทคนิคการตัดต่อขั้นเทพ แต่พอผมลงมือทำจริงๆครับ ผมกลับพบว่าบางคลิปที่ผมพูดธรรมดาตรงไปตรงมา คนกลับอินมากกว่าครับ หลังจากที่ผ่านจุดนั้นมาแล้ว มี สาม อย่างสำคัญที่ผมได้เรียนรู้เกี่ยวกับ overthinking ครับ นั่นก็คือความคิดเยอะไม่ใช่ปัญหาครับ แต่การไม่ลงมือทำต่างหากที่เป็นปัญหา การคิดเยอะครับ เป็นเรื่องที่ดี ถ้าเรารู้จังหวะในการที่เราจะหยุดคิดแล้วเริ่มลงมือทำ แต่ถ้าเราคิดโดยที่เราไม่ลงมือทำเลย มันจะกลายเป็น สิ่งที่ถ่วงแข้งถ่วงขาเราครับเพราะสมองเราจะเริ่มเชื่อว่าเราทำไปแล้วทั้งๆที่เรายังไม่ได้เริ่มลงมือทำแต่ตอนที่ผมอ่านหนังสือจิตวิทยาครับผมอ่านหนังสือจิตวิทยาเยอะมากครับแล้วรู้สึกเหมือนว่าผมเข้าใจชีวิตดีผมเข้าใจคนนั้นผมเข้าใจคนนี้แต่ในความจริงแล้วมันไม่ได้เปลี่ยนอะไรครับความกลัวผิดพลาดครับคือแรงต้านของการเติบโตเราทุกคนมักกลัวความผิดพลาดครับเพราะเราเชื่อว่าความผิดพลาดก็คือล้มเหลวแต่ในความเป็นจริงแล้วนะครับความผิดพลาดการผิดพลาดมันไม่ใช่เรื่องที่แปลกผมว่านะมันไม่ใช่เรื่องแปลกการที่เราทำอะไรผิดพลาดอ่ะมันทำให้เราเก่งขึ้นในหลายๆเรื่องบางอย่างเราทำไม่เป็นในครั้งแรกครับแต่ครั้งที่สองเราจะทำได้ดีกว่าและแน่นอนครับครั้งที่สามเราทำได้ดีกว่าเพราะฉะนั้นครับความผิดพลาดมันคือบันไดของการเติบโตครับมันไม่ใช่ความล้มเหลวและอันที่สามที่ผมได้เรียนรู้ก็คือครับการลงมือคือการเรียนรู้ที่แท้จริงครับเราทุกคนมาคิดว่าความรู้มาจากการอ่านการฟังแต่จริงๆแล้วครับ มันมาจากการลงมือทำครับเหมือนคุณอยากว่ายน้ำแต่คุณแบบไม่เคยลงว่ายน้ำจริงเลยต่อให้คุณดูคลิปใน YouTube ทั้งวันก็ไม่มีวันว่ายเป็นจนกว่าจะลงไปในน้ำนั้นจริงๆครับและแน่นอนครับถ้าคุณกำลัง overthinking อยู่ตอนนี้นะครับลองทำสามอย่างนี้ดูนะครับอย่างแรกก็คือเขียนสิ่งที่คุณคิดออกมาเพราะว่าการเขียนจะช่วยทำให้สมองของคุณนะหยุดคิดวกวนและมองเห็นภาพรวมที่คุณต้องการได้มากขึ้นและอย่างที่สองนะครับเลือกสิ่งเดียวที่ทำได้ภายในเวลาสิบห้านาทีของคุณอย่าคิดว่าเราจะต้องเริ่มทำสิ่งที่ใหญ่ครับเพราะว่าการที่เราเริ่มทำอะไรเล็กๆก่อนน่ะเช่นเปิดกล้องแล้วพูดหนึ่งนาทีหรือว่าเราลองทำอะไรที่เราทำได้มันจะทำให้คุณมีแรงเขาเรียกโมเมนตัมในการทำในสิ่งที่ใหญ่ขึ้นครับถ้าเราทำสิ่งเล็กทุกวันมันจะทำให้คุณส่งต่อไปในสิ่งที่คุณอยากทำที่มันใหญ่ขึ้นและข้อต่อมาก็คืออย่าตัดสินตัวเองในวันแรกครับอย่าเอาตัวเองครับไปเปรียบเทียบ กับคนอื่นในก้าวก้าวที่เป็นไกลกว่าเราคือเรามักจะเปรียบเทียบเองกับคนอื่นที่เขาเริ่มทำมาก่อนเราอาจจะคนที่เขาเริ่มทำมาก่อนเราห้าปีสิบปีอาทิตย์ก่อนเดือนก่อนสองเดือนก่อนแต่ว่าคุณอย่าตัดสินตัวเองครับเพราะไม่มีใครเก่งตั้งแต่เริ่มให้เวลาคุณอย่างน้อยนะครับผมว่าเจ็ดวันแล้วคุณจะเริ่มเห็นความเปลี่ยนแปลงว่าเออคุณเนี่ยสามารถทำได้ในสิ่งที่คุณคิดจริงๆสุดท้ายนี้ครับ overthinking ไม่ใช่ศัตรูครับมันคือสัญญาณว่าคุณใส่ใจในความคิดของตัวเองแต่ถ้าคุณอยากเปลี่ยนชีวิตคุณจะต้องเปลี่ยนพลังแห่งความคิดให้กลายเป็นพลังแห่งการลงมือทำครับเพราะทุกการกระทำและก้าวเล็กในวันนี้คือก้าวแรกของเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดของคุณถ้าคลิปนี้ทำให้คุณได้แรงบันดาลใจลองเริ่มบางอย่างเล็กวันนี้แล้วกลับมาบอกผมในคอมเมนต์นะครับว่าคุณเริ่มทำอะไรและแน่นอนครับก่อนที่เราจะจากกันไปก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เพื่อครั้งหน้าที่ผมลงคลิปอีกพวกเราจะได้เจอกันอีกไงสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบาย